สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญกระดุมจิ๋วหลวงปู่หงษ์ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2555 สำหรับในคลิปนี้จะเห็นความพิเศษก็คือจะเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะคะ ก็คือกะไหล่ทองเงินนาคนั่นเองนะคะ ซึ่งก็หายากนะคะ ปกติเราจะเห็นเขาลงขายกันเนี่ยจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ ไปซะเยอะกับทองแดง เทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่านะคะ องค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไปถึง 3 เท่านะคะ ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ